นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ประธานพรรคสร้างอนาคตไทย ชูพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาล เปรียบเดอะก็อดฟาเธอร์ ดึงอินโดนีเซีย มาเลเซีย ร่วมลงทุน ล้างภาพจำ สาม จังหวัดชายแดนใต้ไม่ปลอดภัย แรงงานไม่มีทักษะ ยากจน ลั่น ไม่เป็นนายกไม่ตาย ชี้ สูตรหารร้อยปาร์ตี้ลิสต์ ทำค่าตัวสสเขตพุ่ง ยืมโมเดลสีจิ้นผิงเคาะประตูแก้จนทุกบ้านสภาล่มซ้ำครั้งที่สี่ของการพิจารณาร่างกฎหมายถอดถอนสมาชิกท้องถิ่น โดยประธานสภาผู้แทนราษฎรยื้อนับองค์ประชุมครึ่งชั่วโมงแต่ไร้ผล ฝ่ายค้านแจงหลังสภาล่ม ส่งสัญญาณไม่เป็นองค์ประชุมตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว รับไม่ได้ลงมติใหม่ในมาตราเดิม ชี้รัฐบาลต้องรับผิดชอบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยการดำเนินคดีกลุ่มทุนจีนผิดกฎหมาย ยืนยันทำเต็มที่คืบหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยึดทรัพย์ได้แล้วกว่า สี่พัน ล้านบาท รับมีผู้หนีออกนอกประเทศจำนวนมากนายชีวภาพชีวธรรมรองอธิบดีกรมป่าไม้เผยถึงการตรวจสอบที่ดินของแอ๊ดคาราบาว หลังถูกร้องออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ พบที่ดินทั้งสองแปลงไม่อยู่ในเขตป่าสงวน และไม่อยู่ในเขตป่าไม้ถาวร แนะถามกรมที่ดินออกเอกสารสิทธิ์มาได้อย่างไรตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวเพิ่มรวมถึงตลาดทองคำและน้ำมัน หลังประธานเฟดส่งสัญญาณอาจเริ่มผ่อนปรนการขึ้นดอกเบี้ยเชิงรุก เพื่อควบคุมเงินเฟ้อในเร็วๆนี้